ใครนอนดึกนอนน้อยหน้าโทรมไม่เปล่งปลั่งควรลอง Yves Rocher Super Serum ผสาน2นวัตกรรมกู้หน้าโทรมหมองให้กลับมาใส สร้างผิวใหม่เห็นผลไวใน 3 วันจริงหรอมาพิสูจน์กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในช่วงที่เราจะต้องใส่แมสแบบนี้ใช่ไหมคุณ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องได้เลิกใส่ตอนไหนเนาะ แต่หลายคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าเราใส่แมสอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องบำรุงผิวอะไรมากมายหรอก เพราะว่าคนก็ไม่ได้เห็นผิวหน้าเราอยู่แล้ว จริงๆเป็นความคิดที่ผิดนะคะ ในช่วงที่เรา work from home อยู่แต่ในบ้านในห้องไม่ออกไปไหนเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่หมองว่าเราควรจะมาเน้นฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวได้ดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปเจอกับมลภาวะหรือว่าปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเสื่อมสภาพลง หมองเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเคลมว่าสามารถจะกู้หน้าใสสร้างผิวใหม่ใน 3 วันนั้นคุณเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในฝรั่งเศสนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับแบรนด์ Yves Rocher อยู่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ค่ะคุณ Yves Rocher Anti Age Global Super Serum Bud Nectar นะคะ เดี๋ยวมองให้ดูขวดข้างในของคุณเนี่ยอลังการมากคือแบบชอบสีของจริงเลยอะเป็นสูตรที่เขาผสานเซรั่มแล้วก็ oil booster ไว้ในสูตรเดียวกันนะคะ พูดง่ายๆว่าในสูตรนี้เดี๋ยวมองให้ดูใกล้ๆนะมี phase ที่เป็นเซรั่มก็คืออยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วก็ phase ที่เป็น phase oil ก็คือจะอยู่ด้านบนนะในส่วนของเซรั่มเนี่ยส่วนผสมหลักในสูตรนี้เนี่ยก็คือ bud nectar นะคะคุณ เป็นสารสกัดจากยอดอ่อนของ white lilac เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่แสนจะเลวร้าย เขาเลยเชื่อว่าสารสกัดจากพืชชนิดนี้ต้องมีอะไรดีใช่ไหมถึงทำให้เขาสามารถที่จะออกดอกหรือว่าเติบโตได้แม้กระทั่งสภาพแวดล้อมที่เขาไม่ได้เอื้ออำนวยซึ่งจากข้อมูลเนี่ยทำให้ทราบว่าเขาเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้นะคะคุณแถมในกระบวนการผลิตเนี่ยเขายังเก็บยอดอ่อนของ white lilac เนี่ย1ยอดต่อ1ต้นเท่านั้นเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายธรรมชาตินะคะเรียกได้ว่าสวยแบบโลกไม่เสียนะมีงานวิจัยนะคะระบุไว้ว่าบริเวณหน่อยอดอ่อนของดอก white lilac เนี่ยมีน้ำหวานที่มีความเข้มข้นมีแร่ธาตุมีวิตามินรวมถึงสารอาหารมากมายเลยที่มีความสามารถในการสร้างเซลล์ใหม่ทำให้ดอก white lilac เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์แห่งวัยเยาว์เลยนะคุณในส่วนที่2เนี่ยค่ะจะเป็นส่วนของ oil booster ที่อยู่ด้านบนแล้วนะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ตัว Botanical Bud เนี่ยสามารถที่จะตรงเข้าสู่ผิวได้เร็วแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นไม่เพียงแค่นี้นะคะเขายังเป็นตัว booster ให้กับผิวด้วย oil เพราะว่า oil เขาเนี่ยมีส่วนประกอบของพืชออร์แกนิกนะอย่างเช่น grapeseed oil jojoba oil squalene พวกนี้ค่ะซึ่งเป็นน้ำมันที่เลียนแบบน้ำมันตามธรรมชาติของผิวเรา ข้อดีก็คือว่าเวลาที่ใช้เนี่ยจะช่วยลดโอกาสการระคายเคืองนะคะแล้วก็เขาอุดมไปด้วยวิตามินอ e นะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีตัวหนึ่งเลยมองว่าจุดเด่นที่เขาต่างจากแบรนด์อื่นก็คือว่าเขาเป็น oil ที่มีโมเลกุลเล็กบางเบาซึมเร็วไม่อุดตันผิวนะคะแต่หลังจากที่ทาเนี่ยกลับให้ความรู้สึกว่าเขาเก็บความชุ่มชื้นผิวได้ดีเลยแถมยังไม่ทำให้หน้ามันเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลการผลิตน้ำมันที่ชั้นผิวเนี่ยได้ดีเลยนะคะคุณมองว่าตอบโจทย์มองนะเพราะว่า ในคนที่ผิวผสมแล้วค่อนไปทางมันแบบหมองเนี่ยหาอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาต่อที่เทคโนโลยีของเขานิดนึงนะคะ ในส่วนของ oil แล้วก็เซรั่มในขวดนี้ค่ะเขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่เรียกว่า gemmotherapy นะคะคุณเป็นเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงนะที่สกัดเอา bud nectar ออกมาให้ได้ความเข้มข้นมากที่สุด เขาทำงานร่วมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า NAT นะคะทำให้เนื้อของเซรั่มเนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าสู่ช่องว่างระหว่างเซลล์ของผิวได้ดีทำให้เซรั่มสูตรนี้ค่ะสามารถที่จะพา bud nectar เนี่ยตรงเข้าสู่ผิวไปกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะแถมการแพร่กระจายของเซรั่มสู่เซลล์ในแต่ละช่องเนี่ยก็สามารถทำได้ดีขึ้นด้วย แล้วข้อดีคืออะไรก็ทำให้สามารถที่จะไปจัดการปัญหาริ้วรอยต่างๆได้ดีขึ้น คุณลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าเรามีสารสกัดที่ดีสักตัวหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำให้เขาสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้มาช่วยตรงนี้ได้นะคะ คือเนื้อเซรั่มในส่วนที่เป็น
Okay.
oil ด้านบนเนี่ยคุณเห็นไหมคะ เขาก็จะใสแบบที่เห็นนี่แหละนะเขาเป็น premium plant oil ที่เป็นกระแสฮิตใน niche skincare ปี 2019 ถึง 2020 เนี่ยค่ะทาแล้วสามารถที่จะซึมผิวได้ดีนะถ้าเทียบกับตัวที่เป็น oil หลายๆตัวที่หมองเคยใช้มานะหลายคนอยากใช้ oil เพราะรู้ว่า oil ดีใช่ไหมคะแต่กลัวปัญหาเรื่องทาแล้วหน้ามันเยิ้มแต่สูตรนี้ไม่มีปัญหาเลยถือว่าทำ texture ออกมาได้ดีมากๆนะคะเวลาใช้เนี่ยให้เขย่านะคุณให้ตัว face oil กับเซรั่มเนี่ยเข้ากันก่อนนะคะในคนที่ผิวมันหรือค่อนไปทางมันแบบหมองเนี่ยค่ะให้ใช้
Okay.
2-3 หยดก็พอแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวแห้งหรือว่าค่อนไปทางแห้งนะคะก็ให้ใช้ประมาณ 3-5 หยดเดี๋ยวมองให้ดูเนื้อนิดนึง ตัวเนื้อก็จะอย่างที่เห็นเลยนะคะเกลี่ยง่ายอยู่แล้วนะคะด้วยความที่เป็น oil เนี่ยทาแล้วก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื้นเนาะไม่รู้สึกว่าเหนอะหรือว่ามันเยิ้มนะคะเนี่ยแป๊บเดียวก็ซึมละกลิ่นหอมออกแนวอ่อนๆก็ตามสไตล์ Yves Rocher เนาะถามหมองตอนแรกผมก็แอบกังวลนะว่าเป็น oil จะรอดไหมนะคะแต่พอทาแล้วรอดไม่อุดตันไม่มันเยิ้มนะที่สำคัญสูตรนี้เป็นออร์แกนิก 98% นะคะตัวขวดแก้วแล้วก็กล่องบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยค่ะสามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้ 100% เลยต้องปรบมือให้แบรนด์นะเพราะว่าเขาออกแบบคอนเซ็ปต์มาให้สวยแต่โลกไม่เสียซึ่งหลังๆเนี่ยมองว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่ควรจะรณรงค์ช่วยกันขวดนี้ไซส์ 30 cc นะคะซื้อได้ที่ Yves Rocher ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เลยเขามีราคาเปิดตัวอยู่นะคะช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวมองใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะถ้าถามว่าในส่วนของผลลัพธ์ที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่า3วันใช้แล้วช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่กู้หน้าโทรมกู้หน้าหมองใช่ไหมหมองรู้สึกยังไงตอนที่หมองทาเนี่ยค่ะหมองรู้สึกได้เลยว่าหลังจากทาคืนแรกแล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยผิวค่อนข้างอิ่มน้ำขึ้นอิ่มฟูขึ้นแล้วผิวเรียบเนียนขึ้นอันนี้คือผลลัพธ์หลังการใช้ตั้งแต่คืนแรกเลยนะพอใช้ไปในวันที่3เนี่ยผลมันชัดเจนขึ้นนะคะตอนนี้ใช้ได้ประมาณสักเกือบจะ2อาทิตย์ละหมองว่าโดยรวมผิวหมองก็ดูละเอียดขึ้นนะผิวดูแบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะเวลาแต่งหน้าเราจะรู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นที่สำคัญเวลานอนไม่เยิ้มติดหมอนนะคุณอันนี้ชอบค่ะคุณที่ไม่ชอบเซรั่มที่ทำให้เหนอะหนะผิวนะคะแล้วก็กำลังมองหาเซรั่มที่ช่วยฟื้นฟูผิวลดริ้วรอยอยากได้แนวออร์แกนิกสวยแบบโลกไม่เสียเนาะจริงๆสูตรนี้ค่ะหมองก็มองว่าคุ้มทั้งคุณภาพปริมาณแล้วก็ราคานะหรือว่าใครที่ลองใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังหมองก็ฝากกด
Okay.
subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหม่องไปแล้วค่ะ